มาดูซิว่า เธอจะโชว์ลีลาการใช้เวทแบบไหน ลีลาการใช้เวทกระโดดยิงนี่เอง เท่าที่จำได้ Dark Magician Girl ในอนิเมะไม่ได้ใช้เวทแบบนี้แน่นอน เจ็ดเด้ดูชื่อซะก่อน No Moon Well Please แต่คงจะไม่ได้ ฉันอัพ status ทุกอย่างมา ก็เพื่อคาตาน่ามูนเวลเล่มนี้ เพราะฉะนั้นแล้วจงลิ้มรสคมดาบนี่ซะ อืม ว่าไง No Moon Well Please ฉันรู้ว่านายชอบสิ่งนี้ ฉันรู้ว่านายชอบสิ่งนี้ เรียบร้อย โอ้โอย เหลือแค่นายงั้นสินะ นี่โล่แตกไปสิ เรียบร้อยไปอีกตัว ไม่ว่าโล่จะแข็งแกร่งปานใด หรือแม้กระทั่งโล่ของกัปตันกะปีมา ก็ไม่อาจต้านทานคาตาน่าแสงจันทร์เล่มนี้ได้ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครหน้าไหน แต่ตราบใดที่ยังคงมีมูลเวลเล่มนี้อยู่ข้างกาย ฉันก็เชื่อเสมอว่า ฉันจะต้องกำจัดมันได้อย่างแน่นอน นี่ รับนี่ไป เรียบร้อย ถ้านายคิดว่า host ถูกกำจัดแล้วฉันจะหยุดมือแล้วก็ ก็ต้องบอกว่านายพลาดแล้ว นายเองก็ต้องตายเหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่ามูนเวลจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแค่ไหน แต่ถ้าหากไม่สามารถฟันศัตรูได้ ก็คงเป็นได้แค่ไม้จิ้มฟัน ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสถานที่แห่งนี้ โดยผมขอเรียกมันว่า คุกนรกเยือกแข็ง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  เข้ามาแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ย host น่าจะอยู่ข้างบนนี่ ไหนลองดูสิ เอ น่าจะปีนไม่ได้ แล้วถ้าเป็นตรงนี้ ก็น่าจะไม่ได้ เฮ้ย เห็นขีดเลือด นั่นไงนักล่าถูกอัญเชิญ โอเค ไปฆ่านักล่าก่อนแล้วกัน ถือเป็นการตัดกำลังรบ ก่อนที่มันจะไปสมทบกับพรรคพวกที่เหลือ นี่ไงเจอแล้ว นี่เรียบร้อย มูนเวลแลกกันไปคนละดอก แต่ว่าเราแข็งยากว่าก็เลยไม่ตาย ส่วนทางนั้นหายวับ เอาว่ะ มีคนบุกรุกเข้ามาเพิ่มอีกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว เอ๊ะมันอยู่ไหนน้อ หรือว่าจะเป็นข้างล่างนี่ ไม่สิ น่าจะเป็นข้างบน นี่ไงเพื่อนมา เอาเฮ้ย ใจเย็นนี่พวกเดียวกัน โอ้โห แต่ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นจะไม่ใจเย็นด้วย มา แกเอาฉันก็เอา ต้องแบบนี้ มันถึงจะเร้าใจใช่ไหม เป็นผู้บุกรุกเหมือนกัน ก็แทนที่จะสมณฉันท์ มายืนปั๊มยาต่อหน้ามูนเวล มันยังเร็วไปหนึ่งร้อยปี เฮ้ย ให้ตายสิ ต้องมาฆ่าพวกเดียวกันแบบนี้ แต่ก็เอาเถอะ ถ้ามันจะซ่าขนาดนี้ก็ฆ่าไปเลยแล้วกัน แต่แล้วในที่สุด ผมก็ได้ทราบถึงความจริงอันแสนโหดร้าย นั่นก็คือ โฮสต์ได้ขึ้นไปหลบอยู่บนก้อนหินยักษ์นี่ มีวิธีเดียวที่จะขึ้นไปบนนั้นได้ นั่นคือการขี่ม้าและกระโดดขึ้นไป แต่ทว่าคนที่บุกรุกเข้ามาในโลกคนอื่นอย่างผมนั้น จะไม่สามารถใช้ม้าได้ หรือก็คือ ผมไม่สามารถขึ้นไปฆ่าโฮสต์ได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เกมก็จะไม่จบ ผมก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นจึงเหลือทางเลือกอยู่แค่สองทาง นั่นคือตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตชั่วคราว เพื่อให้หลุดจากโหมดออนไลน์ หรือไม่ก็โดดหน้าผาฆ่าตัวตายซะ ซึ่งการฆ่าตัวตายก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ง่ายและดีที่สุด ให้ตายสิ นี่มันกับดักชัดๆ ไม่แน่บางที ผู้บุกรุกคนที่ผมเพิ่งฆ่าไป ก็อาจจะรู้ถึงเรื่องนี้ดี จึงพยายามที่จะฆ่าผม เพื่อให้ผมได้หลุดพ้นจากกับดักนรกนี่ สุดท้ายแล้ว คนที่บ้าก็คือเราเองงั้นสินะ ไม่สิ ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง ทางเลือกที่สาม เราจะอยู่ที่นี่ จนกว่าโฮสต์จะยอมลงมา ระหว่างนั้น ถ้ามีนักล่าโผล่มา เราจะฆ่าให้หมด ใช่แล้วล่ะ ตราบใดที่เรายังมีมูนเวลเล่มนี้ เราก็ไม่มีทางยอมแพ้หรอก ก็ลุยเข้ามาเลยเซ่ไอ้พวก hunter นี่มัน hunter จะมาล่าฉันอย่างนั้นเหรอ บอกเลยว่าไม่ง่าย ใช้ Moonwell เหมือนกันด้วย ก็เข้ามาเลยสิ นี่ นี่ แลกกันไป แต่ดูเหมือนว่าทางฉันจะหนากว่าเยอะ นี่ เอ้า นี่มันผู้บุกรุกอีกคนนี่นา แต่ดูเหมือนว่า คนนี้จะไม่โจมตีเรา ทำให้สามารถคาดเดาได้ว่า น่าจะเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก เพราะถ้าเกิดเคยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะโดนน้ำแข็งกัดกินจิตใจ ทำให้สูญเสียการควบคุมเสียสติ คุ้มคลั่งเข้าโจมตีเราเหมือนคนก่อนหน้านี้ จะไปไหนเพื่อน นั่นนายกำลังทำอะไรนะเพื่อน โทรอย่าเลยฉันลองแล้ว ยังไงซะฉันกับนายก็คงต้องติดแงกอยู่นี่จนกว่าจะตาย อีกอย่างนะมันไม่ได้อยู่ข้างล่างนั่นมันอยู่บนนู่น ดูเหมือนว่าจะมีคนจากสมาคมฮันเตอร์ถูกส่งมาอีกแล้วนะเพื่อน ถ้างั้นนายรออยู่นั่นไปก่อนเดี๋ยวฉันลุยก่อนแล้วกัน นี่มันนักล่าไว้ หมา นี่ อืม อือหือ หนักหน่วงหนักหน่วง เอาไปสักฉับ พลิ้วซะด้วย เอ้าเพื่อนมาแล้วเหรอ โอเคเพื่อนจัดมัน นั่นแหละ สุดยอดเอาเอาชิบหาย ไม่นะ ไม่เพื่อนของฉัน เพื่อนเพียงหนึ่งเดียว ถูกฆ่าตายไปพร้อมกับนักล่าไว้ ให้ตายสิ ไอ้โฮสแกได้ยินฉันไหม แกจะดูผู้คนเข่นฆ่ากันไปถึงเมื่อไหร่ ฉันเห็นนะ ฉันเห็นสัญลักษณ์ของแกมันขยับได้ แสดงว่าแกไม่ได้ เอ เอฟ เค แกคอยเฝ้าดู เมื่อไรแกถึงจะลงมาสักที จะต้องให้คนถูกฆ่าตายอีกสักกี่คนถึงจะพอใจ ไอ้ มีคนจากสมาคมฮันเตอร์ถูกส่งมาอีกแล้ว แบบนี้ต้องออกไปต้อนรับสักหน่อย เออยู่ไหนนอ นั่นไงเหมือนจะได้ยินเสียง นี่มันนักล่าแท็ก หมา มานามีจำกัด ถ้าจะงัดก็ต้องดูให้ดี นี่ โดน โดน นี่แหละได้เวลางัดแล้วเอ้ย เอาไปก่อนดอกหนึ่ง ดอกนี้โดนคืนถึงกับเกือบตาย ต้องวัดแล้ว เอ้ย โอ้โหย รอดเฉย เจตตี้ เฉียดฉิวกับบรรยากาศโลก โอเค รีมานาไว้ก่อน ไม่นะ เหมือนกับว่าจะมีนักล่าอีกคนถูกอัญเชิญต่อกันเลย นี่มัน นักล่า Dark Magician Girl นี่เราวิ่งตามหลังขนาดนี้ยังไม่รู้สึกตัวอีก ไม่เอาไปก่อนดอกนึงอืมเอ้ย กรอแตกไปซะ ฉันน่ะนะ เป็น เอฟ ซี ของ Dark Magician Girl ตั้งแต่เด็กๆ เธอเป็นแม่มดสุดเซ็กซี่ จะไปไหนเล่า เอ้ย ไม่ถึงซะงั้น มาดูซิว่า เธอจะโชว์ลีลาการใช้เวทแบบไหน ลีลาการใช้เวทกระโดดยิงนี่เอง เท่าที่จำได้ Dark Magician Girl ในอนิเมะไม่ได้ใช้เวทแบบนี้แน่นอน เอ้ย อีกดอกหนึ่งน่าจะสิ้น ไม่นะ นี่มันเวทกระโดดยิง กระโดดฟัน นี่ กินยาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางปล่อยให้ได้กินยาแน่นอน ถ้าเข้าใกล้เมื่อไหร่ เอ้าเฮ้ย เอ้า ไม่นะ นี่เรามาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย ดีจังเลยนะพวก hunter ฆ่าเสร็จก็ถูกส่งกลับไปเลย